สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee สองแปดเก้า Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีธนูหรือลัคนาราศีธนูก็ได้ อาจารย์ดูแบบไทยนะคะ ใต้คลิปมีให้เช็ค ในทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแถมเพศเอาเอง ส่วนการดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ อ่านให้เข้าใจก่อน อาจารย์จะเป็นลักษณะของยิปซีจิตสัมผัสถามมาต่อไปนะคะ ดูวันต่อวันนะ ไม่ได้ไม่ได้นัดยาวนานนะคะ ถ้าคิววันนี้หมดนะ มันก็เป็นวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็จะดูในลักษณะแบบนี้แหละค่ะนะคะ หยิบไพ่ถามมาต่อไป ถ้าเห็นอะไรโดยละเอียดก็จะบอกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นความรักนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าคุณและเขานะ เขาหรือเธอคนนี้ก็ได้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะในเดือนนี้ ขอดูคุณก่อนนะคะ ตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะคบใครก็ตาม หรือคุณพบรักในที่ทำงานหรือไหนๆก็ตาม คุณจะทุ่มเทสุดกำลังนะคะ เวลาคบใครเนี่ยคุณมองไปถึงอนาคตการเป็นครอบครัว แต่คุณเคยผิดหวังมาก่อน เจ็บหนักมาก แต่ในช่วงเดือนนี้เป็นต้นไป ดวงความรักของคุณเปิด นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะสมหวังในความรักกับคนที่คิดตรงกันเหมือนกันกับคุณ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ เป็นคนรักที่ดี ร่วมธุรกิจการงานช่วยเหลือ สร้างอนาคต สร้างเงิน สร้างงาน สร้างความมั่นคง สร้างความมั่งคั่ง แต่ว่าความเจ็บปวดในอดีตนะมันยังฝังใจคุณอยู่ บางทีมันก็รู้สึกว่าหายแล้ว แต่บางทีมันก็รู้สึกว่าพอจะรักใครหรือกำลังรักใคร หรือกำลังจะไปได้ดีอะ ความเจ็บปวดนั้นมันก็ สะท้อนย้อนกลับมา แต่ถ้าถามว่าตัวคุณน่ะ พร้อมที่จะมีความรัก พร้อมที่จะมั่งคั่งร่ำรวยมั่นคงหรือยัง อาจารย์ว่าพร้อม มนุษย์ทุกคนมันมีบาดแผลเนาะ ทางความคิด ทางจิตใจ ทางอารมณ์ มันยังมีอยู่บ้าง แต่อาจารย์เชื่อว่าในเดือนนี้ทุกอย่างจะจบ หรืออาจจะจบสิ่งที่ไม่ดีไม่ใช่ คนที่ไม่ดีไม่ใช่ในทุกรูปแบบ ในเดือนตุลาคมแล้วก็ได้ ตอนที่อาจารย์ดูเป็นเดือนตุลา แต่อาจารย์ทำนายพฤศจิกาให้นะคะ มีแนวโน้มที่จะสมหวัง มีคนมารักมาเปย์หรือช่วยกันเปย์ มั่งคั่งร่ำรวย หรือมีโอกาสจะย้ายไปอยู่ด้วยกันสร้างบ้านใหม่ หรือไปเจอครอบครัวของกันและกัน หรือรวมกันเป็นหนึ่งเดียวครอบครัวของกันและกัน ขอดูว่าคุณควรทำอย่างไรกับเรื่องความรักในเดือนนี้ คุณมีภารกิจเรื่องงาน งานของคุณมีงานเร่งด่วน แล้วก็เป็นลักษณะของ เอ่ มันต้อง มันจะต้องใช้เวลาในการคิดทบทวนตัดสินใจ อาจารย์ต้องบอกก่อนว่าชาวธนูถ้าเดือนนี้นะคะโอเคละที่ผ่านมาคุณอาจจะจบกับคนเก่าๆสิ่งเก่าๆหรือพลังงานเก่าๆการ move on ได้การปลดล็อกการหลุดพ้นการเป็นอิสระในเดือนนี้ถ้ายังไม่พร้อมให้อยู่กับตัวเองก่อนละกันเพราะไพ่มองดูว่าคุณจะมีโอกาสสมหวังและก็มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณมากกว่าหนึ่งคน หรือมาคนเดียวก็ได้แต่คุณยังต้องดูอยู่เพราะตัวคุณเองไม่อยากผิดพลาด นะคะไม่อยากผิดพลาด เอ่อไม่อยากอึดอัดหรือบางทีการที่มีใครเข้ามาเหมือนกดดันคุณมากเกินไปคุณก็ไม่ชอบให้ใครมาไล่บี้คุณแบบมาบังคับให้ชัดเจนมาบังคับให้เลือกอย่างนั้นอย่างนี้คุณก็ไม่โอเคเมื่อถึงเวลาคุณจะรักคุณจะเลือกเองแต่ตอนนี้อาจารย์ว่าเรื่องที่สำคัญของคุณอะนะคะนอกจากความรักเนี่ยมันคือเรื่องงานเรื่องลูกค้าเรื่องการประสานงานและกระทั่งเรื่องเงินในการที่จะตัดสินใจงานนำมาซึ่งเงินเพราะฉะนั้นตัวคุณเองอะต้องการที่จะไหลลื่นไหลโฟลว์หรือเป็นอิสระทางการงานการเงินก่อนส่วนความรักค่อยเป็นอันดับถัดไป เรามาดูกันดีกว่าใครคือคนที่มีบทบาทในความรักความสัมพันธ์ เดือนนี้ คุณคนนี้นะคะเป็นคนโสดคนม่ายเป็นคนรักอิสระ เป็นคนที่อาจจะเคยรู้จักกับคุณมาก่อนหน้านี้ เป็นคนที่ไม่ใช่คนที่เลิกกันไม่ใช่คนที่แบบ จบความสัมพันธ์หรือมีประเด็นกันเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของกันและกัน ก็เห็นกันอาจจะเห็นในเรื่องของ การไปใช้บริการการทำงานสังคมที่อยู่บ้านร้านอาหารหรืออะไรก็ตามในอาณาบริเวณตรงนั้นมีความสัมพันธ์ในในเชิงในเชิงในเรื่องของดวงชะตาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องแต่ยังไม่ได้ไม่ได้ลงเอยยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะคุณคนนี้เป็นคนโสดคนไม่รักอิสระมีคนสนใจเยอะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนใจดีเป็นคนเก่งนะคะหรือเป็นคนที่มีความมั่นใจมีออร่ามีศักยภาพในตัวเอง คนคนนี้นะมีมีในเดือนนี้นะคะเขาจะมีในเรื่องของ โอกาส ในการเลือก หรือการตัดสินใจหรือการถูกใจอาจจะมีคุณอยู่ในนี้หนึ่งคน หลักๆแล้วก็มีอาจจะมีคนอื่นเข้ามาเป็นสเปคที่ใกล้เคียงกันที่ถูกใจเหมือนกันคุณคนนี้มีโอกาสเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะเป็นคนใจดีแต่ไม่ได้ลงเอยกับใครง่ายๆหรือตัวเขาเองอะค่ะ อาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมาก่อนเป็นตัวเลือกมาก่อนมันก็เลยทำให้เขากลัวที่จะ กลับไปเป็นแบบเดิมก็เลยรักอิสระเป็นคนโสดคนม่ายวางตัวนิ่งๆแต่เป็นมิตรกับทุกคนแต่ไม่ได้ที่จะ ให้ใครทุกคนเข้ามาในชีวิตได้นะคะอาชีพที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นธุรกิจในเรื่องของ เอ่อธุรกิจส่วนตัว งานส่วนตัวงานเฉพาะทางทำคนเดียวฟรีแลนซ์ก็ได้หรือธุรกิจการลงทุนเงินเงินทองทอง financial สกุลเงิน หรือแม้กระทั่งธุรกิจที่เป็นเกี่ยวข้องกับเครื่องดื่ม ของที่ดื่มแล้วมีความสุขสบายใจร้านอาหารร้านกาแฟ นะคะ หรือร้านค้าธุรกิจส่วนตัว คนคนนี้เป็นคนรักอิสระ แต่ถ้าเมื่อรักใครแล้ว เขาจะอยู่อยู่ที่คนคนนั้นนะคะ ขอดูซิว่าเขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณมายังไงนะคะ ตัวเขาเองอะค่ะ เขามีความรู้สึกถูกชะตากับคุณ ในขณะที่เขาเองอะหันหลังให้กับทุกคน ก่อนหน้านี้ตัวเขาเองอาจจะเคยมีครอบครัวหรือมุ่งหวังการมีครอบครัวที่อบอุ่นที่เติมเต็มที่สมบูรณ์แบบ หรือตัวเขาเองอาจจะเป็น single mom single dad ที่มีลูกติดมา หรือถ้าไม่มีลูกติดมาเป็นคนโสดอาจจะต้องดูแลน้อง ส่งน้องเรียน หรือดูแลครอบครัว หรือเลี้ยงหลานนะคะ หรือช่วยพี่สาวพี่ชายส่งเสียหลานนะคะ เด็กเล็กอะไรพวกนี้นะคะ หรือถ้าไม่มีเหล่านี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจที่ต้องดูแลบริวารลูกน้องเหมือนลูกตัวเองนะ เขาเป็นคนรักครอบครัวค่ะ เขาหันหลังให้กับความรักหรือใครหลายๆคนที่เข้ามาแต่กับคุณ เขากลับรู้สึกพิเศษอย่างบอกไม่ถูก รู้สึกเอ็นดู ถูกชะตา ถ้าคุณกับเขาเป็นรักต่างวัย ไม่ว่าใครจะอายุมากหรืออายุน้อยกว่า เขาจะมองคุณเป็นเด็กน้อย เขารู้สึกเอ็นดูคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนซื่อๆ หรืออยู่ด้วยแล้วมีความสุขสบายใจ หรือบางทีเขาอาจจะมองคุณเป็นเด็กตัวเล็กๆ สำหรับเขาไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ ทีนี้ตัวเขาเนี่ยอยากจะรู้จักคุณให้มากกว่านี้ อยากจะไปเจอครอบครัวของคุณ อยากจะรู้พื้นเพของคุณเป็นคนที่ไหนยังไง หรืออะไรก็ตาม หรือก่อนหน้านี้คุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียน และรู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้วก็พลัดพรากแล้วก็มาเจอกัน ก็มีความอยากจะเริ่มต้นนะคะ มีความอยากจะเริ่มต้น เขาหันหลังให้กับทุกคนแล้วมาเริ่มต้นกับคุณ คำว่าหันหลังไม่ได้หมายความว่าเขาคบกับคนอื่นๆนะ แต่หมายความว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่ก็เลยไม่ได้เริ่ม แต่กับคุณเนี่ยเขาสนใจ แล้วก็หมายใจ หมายปองจะเป็นครอบครัวนะคะ แล้วก็มีความสุข หรือถ้าหากว่าตัวคุณเป็น single mom single dad มีลูกติด หนึ่งคน สองคน หรือไม่มีลูก หรืออยู่กับคุณพ่อคุณแม่ เขาก็ happy กับคุณ เพราะเขารักคุณ เขาก็รักครอบครัวของคุณด้วยนะคะ คนนี้เป็นคนใจดีค่ะ เป็นคน เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข ไม่ค่อยเอาความทุกข์หรือความอึดอัดมาให้คุณนะคะ ดูซิว่าเขาจะ take action ยังไง การเจอของคุณอาจจะเป็นในเรื่องของสังคม การไปใช้บริการ การไปงานนะคะ หรือการไปทำหน้าที่ของตัวเอง คือทีแรกจะนิ่งๆก่อน ดูทีท่าก่อน แต่เอาจริงไหม เอาจริง คือถ้าที่ผ่านมาเขามีคนเข้าหาเยอะ หรือเป็นคน friendly หรือเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจอะคนต่างเพศมาชอบเยอะโน่นนั่นนี่นั่นในเรื่องของความรัก เขาก็จะเป็นมิตรเป็นเพื่อน friendly แต่กับคุณเขาซีเรียส มันจะดูเกร็งๆขรึมๆหน่อย จริงๆไม่ใช่คนที่จะเกร็งหรือว่าตื่นเต้นกับใคร แต่กับคุณเนี่ยเขาจะแบบมีความเกร็งแล้วเก็บอาการ นิ่ง ไม่ค่อยพูด แต่มีแอบมอง แต่ตั้งใจเดี๋ยวจะเข้าจีบนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าในสายตาของคุณเขาเป็นคนที่ดูเหมือนจะไม่ได้สนใจหรือจะจีบคุณ นะคะแต่จริงๆเขาชอบคุณนะคะเออถ้าเป็นในเรื่องของเกี่ยวข้องอ่าเป็นต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลต่างชาตินักเรียนนอกสายอินเตอร์ ไกลๆกันเนี่ยเขาก็มีความมุ่งมั่นอยากที่จะวางแผนอนาคตวางแผนการทำงานความมั่นคง หรือการที่จะพูดคุยกับคุณอย่างตรงไปตรงมาชัดเจน รอจังหวะรอเวลา แนวโน้มเนี่ย ธันวานะ ที่เขาจะซีเรียสมากกับคุณในเดือนนี้เขาก็ตั้งเป้าหมายไว้รู้สึกดีทดไว้ในใจนะคะ จริงจังค่ะเขามองว่าคุณเป็นคนที่เขาอยากที่จะใช้ชีวิตร่วมด้วยอยู่ด้วยกันอย่างมั่นคง และเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เขา เขารู้สึกถึงความมั่นคงในใจหรือการที่จะคบหานะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จในแบบของคุณแต่ในขณะเดียวกันคนคนนี้รู้สึกถูกชะตากับคุณและรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่จิตใจหนักแน่นและเขาคิดว่า เป็นเนื้อคู่ของเขานะคะเป็นคนที่มีคุณค่าคู่ควร ขอดูความในใจหน่อยนะคะเขามีอะไรลึกๆในใจกับคุณ คนคนนี้มอง ในเรื่องของโอกาส ในเรื่องของการให้เกียรติ ถ้าหากว่าเป็นสายงานเดียวกันเนี่ย ก็ถ้าสมมติเขาเป็นคนมีอำนาจมีตำแหน่งสูงกว่าหรือคุณมีอำนาจตำแหน่งสูงกว่าก็ได้ในเรื่องของสายงานหรือสายอาชีพไม่ว่าจะอยู่องค์กรเดียวกันหรือคนละองค์กรนะคะใดๆก็ตาม คนคนนี้มีความจริงจังนะคะที่จะเอาเรื่องขององค์ความรู้การงานเข้ามาพูดคุยอย่างเป็นทางการ แล้วก็เก็บรายละเอียด แต่ถ้าหากว่าเขามีอำนาจมากกว่าคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะเก็บอาการคือไม่ให้มันเสียภาพลักษณ์หรือไอ้เรื่องจริยธรรมต่างๆเพื่อไม่ให้มีความติฉินนินทา แต่จริงๆคนคนนี้มองหาโอกาสในการที่จะคบหากับคุณ คืออาจจะไม่ได้เจตนามีมาดมีฟอร์มนะแต่กับคุณเขาจะมี การแบบเก็บอาการนิ่งอะค่ะ นิ่งแต่สายตากับข้างในใจเนี่ยมันร้อนรุ่มไปหมดละ คนคนนี้ไม่ว่าเป็นชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษต่างถิ่นแดนไกลตำแหน่งสูงได้เป็นผู้บริหารได้เป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของกิจการได้ หรือทำงานองค์กรใหญ่ๆนะคะได้ ความในใจเหรอก็เขาอาจจะอยากบอกว่าเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้เขาทำแต่งาน รักในเกียรติในศักดิ์ศรีหรือต้องการที่จะให้เกียรติคุณนะคะ เขาดูหน่อยว่าเขาเกื้อกูลคุณไหมเขาส่งเสริมในดวงชะตาจริงๆยังไง เขารักคุณเขาอยากแต่งงานจดทะเบียนหรือทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่ทีนี้ตัวเขาอ่ะเขารู้ตัว ว่าเขาเป็นคนจริงจังในทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนที่เขารักเพียงหนึ่งเดียว ทีนี้เขาก็กลัวว่าเขาจะไปบีบคั้นหรือแบบ เหมือนไปผูกมัดคุณมากเกินไปเขาก็เลยยั้งยั้งตัวเอง ทีนี้ความจริงจังของเขายกตัวอย่างเช่นอ่ะ มาขอคบในอนาคต พูดถึงอนาคต ในเวลาอันใกล้ในระยะสั้น ตรงเนี้ยต้องมองก่อนว่าคนธนูถ้าคุณเป็นคนรักอิสระหรือค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ คุณจะมีความอึดอัด ในความถูกต้องทุกอย่างที่เขาจะมีให้กับคุณ ซึ่งมันเป็นเรื่องดีไหมดี แต่มันอาจจะต้องใช้เวลา ในการทำความรู้จักหรือดูกันไปถูกไหมคะ ให้ระวังจุดนี้บางทีการที่เขาจริงจังมาก ชัดเจนมาก ตรงมาก ถูกต้องมาก ยุติธรรมมาก รักมาก คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มีแผนอะไรหรือเปล่า ทำไมต้องรีบ ทำไมต้องจริงจัง ทำไมต้องบังคับขนาดนี้ หรือแม้กระทั่งว่าอ่ะ อยู่คนละประเทศ อยู่คนละจังหวัด อยากจะให้ย้ายไปอยู่ด้วยกัน นะคะ หรือมีแนวโน้มหาข้อตกลงว่า เออ ใครจะต้องอ่ะเปลี่ยนงานย้ายมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเรื่องของการสื่อสารที่รู้สึก ดีแต่อึดอัด ถูกต้องแต่รู้สึกผูกมัด นะคะ ให้ระวังตรงนี้ คุณคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีตุลลัคนาราศีตุล ถ้าหากว่าเขาไม่ใช่นักกฎหมาย หรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับทหารตำรวจผู้พิพากษาอัยการ นักกฎหมายนิติกรต่างๆ หรือทำงานอยู่ใน เอ่อ เรื่องของคดีความต่างๆเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่เป็นคนเที่ยงตรงโดย โดยสัญชาตญาณหรือความที่เขามีความเชื่อตรงนี้ เขาอยากมอบสิ่งที่แฟร์ที่ถูกต้อง คือเขารักคุณจริงๆอ่ะ สิ่งที่เขาทำได้คือนอกจากความรักที่เป็นนามธรรม รูปธรรมก็คือการจดทะเบียนมั่นหมาย ย้ายมาอยู่ด้วยกันหรืออะไรก็ตามที่มันชัดเจน แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจคุณอาจจะรู้สึกว่ากำลังถูกมัดมือชกอยู่ก็ได้นะคะ ดูให้ดีๆ ดูให้ตัวเองเข้าใจนะ ขอดูซิว่าข้อพึงระวังในเรื่องบุคคลที่สามญาติครอบครัว ของเขามีต่อคุณไหม ไม่มีค่ะ มันมีแต่เรื่องคุณกับเขานี่แหละว่าคิดตรงกันหรือเข้าใจตรงกันหรือเปล่า ตัวเขาเองก่อนหน้านี้มีความท้อในเรื่องของความรัก เพราะเขาเป็นคนจริงจัง หรืออาจจะไม่ค่อยพูดเยอะกับคนรักเท่าไหร่ อาจจะทำแต่งานเยอะ สะสมทรัพย์สินเงินทอง มีความมั่นคง หรือเป็นคนนิ่งๆ แต่เขาจะมีความน่ารักกับคนที่เขารัก นะคะ น่ารักเอาอกเอาใจนะคะ หรือบางทีในที่แรกๆอย่างที่อาจารย์พูดก็จะมีความเกรง คือครอบครัวของเขาเขายึดมั่นที่ตัวเขา เพราะเขาถือว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาเป็นตัวของตัวเองนะคะ หรือเขาสร้างสร้างชีวิต สร้างอาชีพ สร้างตัวตนด้วยตัวเอง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ญาติพี่น้องหรือครอบครัวของเขาไม่ได้มีประเด็น ก็คือเป็นครอบครัวปกติ เครือญาติปกติ หรือออกจะเวลคัมด้วยซ้ำนะคะ เพราะญาติพี่น้องหรือครอบครัวเนี่ยอาจจะเชื่อมั่นในการวางตัวของเขา เพราะเขาวางตัวปกติแล้วดีมาตลอด เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้สมหวังหรือเจอคู่ของตัวเองในก่อนหน้านี้ คนคนนี้ไม่ได้มีให้แค่ความรักหรือความถูกต้องนะ ทรัพย์สิน เงินทองหรือสิ่งที่เขาจะมอบให้กับคุณที่เป็นวัตถุ อะไรที่ให้ได้ก็จะให้ ความมั่งคั่งความร่ำรวยความสมบูรณ์ นะคะ อย่างเหมาะสมและคู่ควร เรื่องมือที่สามไม่มี เพราะตัวคนคนนี้ไม่ได้ใช่คนเจ้าชู้ เพียงแต่ว่าอาจจะมีออร่ามีเสน่ห์หรือดูพราวเสน่ห์ รู้หรือดูเป็นภาพที่เหมือนจะแต่ไม่ได้เป็นนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูซิว่า ในท้ายที่สุดคุณคนนี้จะเป็นยังไงกับคุณในเดือนนี้ความคืบหน้า ตัวเขาเองอ่ะเป็นโสดเป็นม่ายจบกับสิ่งเก่าๆนะคะขอสองเคสก่อนเคสที่หนึ่งจบกับสิ่งเก่าจบกรรมเก่าจบกับคนไม่ดีนะคะ แล้วก็ได้มาเจอคุณนะคะ คนที่มีบุญเก่าสัมพันธ์และได้มาเริ่มต้นใหม่รู้สึกคุ้นเคยหรืออาจจะเป็นรักต่างวัยรู้สึกคุ้นเคยกันเหมือนเคยรู้จักเคยเห็นหน้าที่ไหนพอคุยกันคลิกในเวลารวดเร็วกับเคสที่สองคนคนนี้พลัดพรากจากคุณไปเมื่อเนิ่นนานมาแล้ว มีดวงเป็นเนื้อคู่และเมื่อถึงเวลา perfect timing ถูกคนถูกที่ถูกเวลา ถูกสถานะก็เลยได้หวนคืนมาเริ่มต้น แล้วก็รักกันแล้วก็มอบมิตรไมตรี ไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะเริ่มจากอาจจะเริ่มจากหก พอรู้จักกันมาก่อนแล้วเห็นหน้าค่าตากันแล้วหรือเห็นกันตอนเด็กๆหรือตอนก่อนหน้านี้แล้วคุณทั้งคู่มีบุญเก่า สัมพันธ์กันแต่บุญใหม่ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรสร้างนะคะ หรือก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยหลงรักคุณแต่ยังไม่ได้สมหวังและเมื่อเขาจบวิบากกรรมเก่า เขาก็รู้ใจตัวเองว่าคุณคือคนที่ใช่เป็นเนื้อคู่ มาขอเริ่มขอโอกาสนะคะ เรามาดูคุณดีกว่าคุณควรทำยังไงกับคุณคนนี้สถานการณ์นี้ ตัวคุณเองอะนะคะต้องการความรักที่สบายใจและมีความสุข คุณเองก็มีคนเข้ามาในชีวิต อยู่พอสมควรนะ แต่คุณต้องการคนที่มั่นคงกับคุณจริงๆ ไม่ใช่ on on off off ผ่านมาผ่านไปเลือกสรรคัดสรรกันอยู่นั่นแหละไม่เสร็จสักที คุณไม่ต้องการคนมากหน้าหลายตาคุณต้องการคนเดียวที่ใช่เลือกแล้วมั่นคง แล้วลงหลักปักฐานไปเลย แต่ให้คุณดูก่อนว่าคนคนนี้ใช่อย่างที่อาจารย์พูดไหมใช่ตรงใจคุณหรือเปล่าให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ได้ ถ้าใช่ ไพ่บอกว่าคุณค่อยพิจารณา แต่ถ้ามันมีหลายคนคุณรู้สึกสับสน คุณไม่ต้องรีบเลือกรีบตัดสินใจใครก็ตามที่ให้เกียรติคุณใครก็ตามโดยสัญชาตญาณแล้วคุณอยู่แล้วสบายใจมีความสุขเคมีตรงกันรักคุณเคารพคุณให้เกียรติคุณให้เกียรติครอบครัวคุณให้เกียรติความเป็นตัวตนของคุณ นะคะอยู่ได้แล้วสบายใจ มีความเมตตา เกื้อกูลกัน ค่อยพิจารณาคนคนนั้นซึ่งมีโอกาสมีหนึ่งในนี้ที่ผ่านมาคุณใช้ใจเป็นที่ตั้งนับจากนี้อาจจะต้องมีในเรื่องของ ทั้งจิตใจทั้งความสบายใจและในเรื่องของ เอ่อสติปัญญาหรือเวลาเข้ามาตัดสินด้วยนะคะ อ่ะขอดูซิว่าในท้ายที่สุด คุณจะเป็นยังไงกับเขา จากเดิมที่คุณเคยผิดหวังอกหักผิดหวังเสียใจ แล้วก็รู้สึกว่าการที่เราจะมีเนื้อคู่เนี่ยมันยากเหลือเกินนะคะ มันรู้สึกว่าเหมือนชีวิตมันโดนเอาเปรียบ มันโดนโกง โกงดวง หรือมันติดขัด หรือมันอะไรก็ไม่รู้ โดนกลั่นแกล้ง หรืออะไรก็ตามที่มันอธิบายยาก เหมือนจะดีก็ไม่ดีจริง นับจากนี้ไปคุณจะได้รับชัยชนะ Victory หกไม้ ในเรื่องของงาน เงิน ชีวิต การยอมรับ เกียรติยศ การเปิดเผย การมีบริวารที่ดี การแซ่ซ้องสรรเสริญทุกอย่างจะโฟลว์ ทุกอย่างจะเป็นไปตามที่มันควรเป็น ถ้าหากว่าในอดีตคุณสู้ชีวิตมาพอสมควร หรือบอบช้ำก็ได้ หรือป่วยด้วยก็ได้ ป่วยกายป่วยใจนะคะ อะไรก็ตามที่มันชะงักงานทุกอย่างจะเดินหน้า ในภาวะการที่เหมาะสมไม่ช้านะ ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนค่ะ ชัดเจนจนระวังคุณอึดอัด คุณอาจจะต้องหันหน้าคุยกันแล้วค่อยพิจารณานะคะ บางทีคนเราอะไรที่มากเกินไปเราก็รู้สึกกลัวถูกไหมแบบอุ๊ยอะไรจะรีบขนาดนั้นถูกไหมบางทีคุณอาจจะไม่ไม่ได้อยากจะรีบ เพราะบางทีเมื่อใดก็ตามที่ถูกเหมือนกับว่าผูกมัดหรือชัดเจนจนเกินไป คุณจะรู้สึกถึงความบีบคั้นถูกไหมคุณไม่ต้องการความกดดันขนาดนั้น เพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปได้ หันหน้าคุยกันต้องใช้การสื่อสารนะคะสะดวกแบบไหนนะคะ อะไรได้แบบไหนหันหน้าคุยกันอย่าเป็นคนอมพนำอย่าเก็บไว้ค่ะ การสื่อสารที่ดีคือการสื่อสารสองทางใช้วิธีการพูดให้เหมาะสมนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กัน ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ ในความสัมพันธ์ในความรักในโอกาสนี้ มันจะมีแรงดึงดูดบางอย่างที่อธิบายยากทางกายทางใจนะคะ ในเรื่องของ Sex Appeal หรือการ สิบแปด บวก ยี่สิบ บวก สามสิบ บวก สี่สิบ บวก ห้าสิบ บวก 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 ทั้งหลายเข้ามา ถ้าหากท่านใดนะมีความเจ็บปวดในหัวใจ มันจะได้รับการเยียวยา ให้ระวังให้มีสติ ถ้าคุณยังไม่พร้อม กับการที่จะมีอะไรลึกซึ้ง สิบแปด บวกนะ อย่าเพิ่งมี อย่าเพิ่งให้อารมณ์ หรือสถานการณ์ หรือน้ำเมานำพา นึกออกไหมคะ อย่าเพิ่งทำอะไรก็ได้ อย่าเสียดาย อย่าเสียใจทีหลัง อย่ารู้สึกว่าตัวเองแบบไม่พร้อม หรือไม่เข้าใจนะคะ ให้มีสติ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นผู้ใหญ่และคุณรับผิดชอบคุณดูแลได้หรืออะไรก็ตาม คุณเต็มใจ อันนั้นเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ ไพ่บอกว่าเนี่ยค่ะ การสื่อสาร การพูดคุยทุกอย่าง ต้องเคลียร์ ต้องชัดเจน สถานการณ์ชีวิตของคุณกำลังจะไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิม ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เนี่ยต้องเป็น สามสิบ บวกแน่ๆเลยเนี่ย ไม่ผิดหรอกค่ะ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ทางกาย ถ้ามันก่อเกิดมาจากความรัก ความยินยอมด้วยความรักอย่างแท้จริงของคนสองคน มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร ถูกไหมคะ มันเป็นการแสดงความรักทีเนี้ย ต้องต้องทำให้เหมาะสมนะ เพราะพวกคุณโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว ดังนั้นอาจารย์อยากจะบอกว่าตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณคือ สามสิบ ยี่สิบหก ทำอะไรก็ได้ค่ะ ให้ตัวเองรู้สึกว่า ไม่เจ็บปวดไม่เสียใจนะ ทำให้ดีที่สุด เพราะนี่คือชีวิตของคุณ มีโอกาสสมหวังในความรักนะคะ ค่อยๆดู ค่อยๆเลือก แต่ถ้ายังไม่ไหวไม่พร้อม ธันวาค่อยพิจารณาอีกทีก็ได้ เดี๋ยวธันวาอาจารย์ก็มาทำนายให้อีก แต่ในเดือนนี้ ตุลาที่อาจารย์พูดอยู่พฤศจิกาที่คุณเป็นอยู่เนี่ยนะคะ คุณมีอะไรโฟกัส โฟกัสไปก่อน ถ้าเรื่องสำคัญของคุณเร่งด่วนคืองานนำมาซึ่งเงิน หรือการจัดสรรบริหารเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการกู้ยืมการชำระอะไรก็ตามเนี่ย หรือการจัดสรรนะคะ ทำอันนั้นไปก่อน ส่วนความรักถ้าคุณมีความรู้สึกว่าไม่ได้ลำบากอะไร ก็พูดคุยเป็นมิตรเป็นเพื่อนนะคะ แต่ให้ระวังมันจะมีบางแวบนะ sex appeal ดึงดูดสูงมาก มันจะมีความ spark แรงแรงนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ โอเคนะคะ ถ้าฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่ง มาคอมเมนต์ มาอัปเดต มาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่ง กดติดตาม กดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลายๆท่านบริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่าง ทุกมูลค่าของทุกท่าน มีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์ได้ทำคลิปให้ดูให้ชม หรือท่านใดจะใจดีกับอาจารย์ก็บริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ก็ได้เช่นกัน หรือถ้าต้องการให้อาจารย์สื่อจิตดูดวงส่วนตัวโดยละเอียดผ่านไพ่ให้นะคะ ก็ทักเข้ามา ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์ก็ได้เกื้อกูลเป็นแสงสว่างเป็นที่ปรึกษาคู่บุญคู่บารมีกัน อาจารย์ดูแบบถามมาต่อไปสื่อจิตโดยละเอียดนะคะ บางทีคุณถามมาหนึ่งประโยค อาจารย์อาจจะตอบได้มากกว่านั้น เป็นห้าเป็นสิบจะตอบให้ละเอียดที่สุดให้เคลียร์ที่สุด เท่าที่จะเคลียร์ได้ เพราะฉะนั้นพร้อมค่อยทักมานะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปดูวันต่อวันนะคะ ไม่ต้องนัดไกล แต่ถ้าเวลาหมดก็เป็นวันรุ่งขึ้นนะคะ ดูที่ตัวเองพร้อมนะ เมื่อเรามีบุญสัมพันธ์เราจะได้เจอกัน ขออวยพรทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววัน หากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานเรียนชอบอันใดก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จเป็นอัศจรรย์ใจตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป ขอมีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปังทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ